คลิปนี้พี่โออยู่ที่ Thee Cafe เป็นคาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เข้ามาถึงก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ มีโต๊ะให้เลือกนั่งหลายมุมเลย ยิ่งถ้าใครชอบถ่ายรูปแนะนำเลยค่ะ การจัดตกแต่งสวนรอบร้านลงตัวมากๆ แต่ถ้าใครอยากจะนั่งภายในห้องแอร์เข้ามาเลยค่ะ มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุม ให้บรรยากาศเหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านเลยค่ะ การเดินทางมาที่ร้านก็ไม่ยากเลย ร้านอยู่ซอยท่านผู้หญิงพหล งามวงวาน ห้าสิบสี่ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็น ร้านปิดวันพุธนะคะ และเป็นคาเฟ่ที่มีอาหารให้อิ่มท้องด้วย วันนี้พี่โอสั่งเครื่องดื่มลาเต้เย็น กาแฟที่นี่รสชาติดีมาก แล้วที่นี่ยังมีเบรคฟาสต์เซตอาหารเช้าด้วยนะคะ จัดมาน่ากินมากเลย ใช้ไส้กรอกวัตถุดิบอย่างดีค่ะ ใครชอบแบบนี้ต้องมาเลยนะคะ อาหารเครื่องดื่มถูกใจเลย และพนักงานก็บริการดีด้วย ใครกำลังหาที่นัดคุยกับเพื่อน จิบกาแฟคุยงานกันชิลๆ หรือมาเดทกับแฟน ได้ทุกโมเมนต์เลยค่ะร้านนี้ เป็นร้านที่พี่โอชอบมากเลย ห้องน้ำก็สะอาดด้วยนะคะ ถ้าใครขับรถมาไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะ เพราะว่าที่ร้านมีที่จอดรถให้ด้วย และสามารถจอดริมฟุตบาทในช่วงกลางวันได้จนถึง สี่โมงเย็นค่ะ แวะมาสุขกับการกินกันที่ร้าน Thee Cafe สวัสดีค่ะ